ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมก คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำเนาะป่านนี้เอา ตอนรับเข้าสู่ครับ โศกเสียก่อน สิบล้อดินด่วนครับบานนี้ เอามาอยู่กับเจ้า เอส เอ็ม คือเก่าเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ เอามือนี้เขามีอัน ถอนต่ออยู่ค่าครับ ประมาณสามไร่ครับ บ่ประมาณละครับเพิ่นเฮ็ดสามไร่ก่อน <laughs> อ่ามองนี้ก็สิเบิกสีเกี้ยงจังหน่อยนะครับนี่ก็สิเป็นประมาณงานหนึ่งครับ เจ้าภาพเพิ่นสิเอา คันสาครับคู่สา เก่าครับสาโครงการ เสียเฮาถอยครับ ประมาณร้อย ร้อยเมตรเนี่ยครับ เอา มือนี่เป็นงานมืออื่นสิเป็นมือนี่สิเบิกปลาก่อนครับมืออื่นสิเป็นงานถอยของอัน ของสิบล้อครับเป็นอ่าจอดมาโดนหลายมือหลายอาทิตย์ครับบานนี้ เอา มาเบิ่งครับความเร็วความแรงครับ ของเจ้า เอส เอ็ม ครับกับต่ออยู่ค่าครับ ฝนกำลังขาด แต่ว่าแกนว่ามันหัวพี่หล่อนครับบัดนี้ <laughs> ว่าแม่นเสียนพูดง่ายๆ โอ้มันบ่ไหวแนวนี้ ก็มีต่อไม้ครับต่อไม้ใหญ่ต่อหยังหลายครับ เอา นี่ครับพื้นที่เพิ่นเสียน เพิ่นเสถมที่ครับถมลูกรังครับตัวนี้ เอา เบิ่งครับต่อไม้ใหญ่ๆพุ่น เอาเบิ่งเอาพุ่นเบยงัดเกินขึ้นเอา ต่ออยู่ค่าครับ สาม อ่าต่อสามครับ พอเป็นสามต่อต่อสาม จังไดยังว่าต่อสามครับคือตัดต้นมันเคลียร์ที่สามครับ แต่สิประมาณนี้ครับนี่ ขนาดพันเยื่อเยื่อนะครับนี่เด้อ <laughs> ยังยากขนาดนี้เอา ครับนี่ เป็นประมาณนี้ครับตัวนี้ มีต่อไม้ใหญ่หลายด้วยครับนี่ เอาเบิ้งให้เบิ้งต่อดูครับต่อนี้ ไม้ประดูครับนี่ เจ้าภาพเพื่อนได้ ตัดไปเฮ็ดวงกบเรียบร้อยครับ เบิ้งครับเบิ้งให้เบิ้งลูกลังครับ สีลูกลังครับเนี่ย โอ้ยสุดยอดครับเนี่ย ความลึกประมาณ แต่สั้นลูกลังประมาณเมตรยี่สิบครับนี่ เอาอ่อยเบิ้งครับความงามครับขุด อลังการงานสร้างครับ เอาทีมงานเขาก็จอดอยู่ในห่มในเงาผมครับข้ามกันหมดเอา เอาบรรยากาศมื้อนี้ครับนี่ เอาประมาณนี้ครับ เรียนหินเมื่อวานนี่ก็ หลังจากรถหกล้อครับ บ่หูจักเพิ่นเป็นหยัง แต่ว่าเฮาอั่น คำจุดถือแล้วครับหมองมันเสีย เดี๋ยวสิไปไทยอั่น เขาห่มสิไป รายงานให้ เอฟ ซี ทราบครับให้มันมีสาระในจักคลิป <laughs> เอา ถ่ายแต่ดากมันเนาะ เอฟ ซี ไปใกล้เขาบ่ได้เขาจะเอาปุงกี้งุมหัวทั้งหมดก็ได้ วินัยไก่บุตรคือเก่าเหมือนเดิมครับ คุมหลังคอนโทรลครับ เอา เอาต่อได้อยู่ไกลเขาก็จะบ่ออกนะครับนี่คือลักหัวเพิ่น นี่ใกล้ลักหัวครับนี่ คันออกมาลักหัวหักหักรัวเพกครับ ยากผู้เฮ็ดคือเก่า เอา เบิ่งครับเบิ่ง ดินแข็งแล้วครับบาดนี้ ฟ้าแม่นสี เห็นบาดแปลวบ่อดินนี่แต่น้ำครับบาดมาขึ้นโค้งบาดนี้โอ้ย ตายเลยไงทวนทวน เอฟ ซี หมูนี่คือแต่น้อหมู <laughs> เอาสิพายางไปเบิ่งรถหกล้อครับตัว ตัวที่มันมีปัญหาครับ โอ้โทษเตะต่อ <laughs> นี่ครับนี่นี่ตัวมันเสียเมื่อวานนี่ คาดกับคิวอื่นๆ <laughs> หาเบิ่งครับเบิ่งกล่องโซล่าเบิ่ง เปลี่ยนออกเบิด คือเก่าบ่หายคือเก่าครับเล็งบ่ได้คือเก่า เอา พอดีเราก็คันหาหม้องมันครับบ่ว่าบ่มีจอคอมพิวเตอร์ เช็กหาอันนี้ครับมันบ่ขึ้นหน้า หน้าปัดครับบ่ขึ้นเรียนใหม่ เลยบ่รู้จักว่ามันตัวใดเป็นตัวใดมันบ่คือของแมคโครครับ ก็ได้มาขันตัวนี้ออกครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดๆจักหน่อยครับ แล่นได้ฮอด หนึ่งพันสองร้อย รอบครับถ้าเกินหั้นตัดอีกคือเก่าครับบาดนี้ ปกติ มันต้องเป็น สองพัน สองพัน รอบ ต่อนาทีครับมันจั่งอั่น มันจั่งปกติครับ กำลังมันก็เลยเบิดโดยอัตโนมัติบาดนี้ เอา เมื่อวานนี้ตัดฮอดช็อตเบรกถิ้มครับนี่ ถอดปลั๊กช็อตเบรกถิ้ม <laughs> ยังแล่นบ่ได้คือเก่าอยู่ <laughs> เอาเป็นงาน เป็นงานนั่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 น คล้ายๆว่ารถ บ่รู้จักแนวเสียครับมัน มันต้องใช้จอคอมพิวเตอร์ครับให้ทางร้านทางศูนย์เพิ่นครับ ตรวจเช็กหม้องมันเสียให้ครับ แต่ว่ารถเราบัดเป็นรถประกอบครับคันนี้ เอา บ่เป็นหยังครับนี่มีอะไหล่แล้ว รถฮีโน่เครื่องฮีโน่คือกันครับบัดนี้สั่งอั่น สั่งอะไหล่ศูนย์อริยาพู้นครับมาใส่บัดนี้ <laughs> จักสิเป็นจั่งใดได้กันบ่บุแหล้ว ของ ของอั่นมาร์คเอทครับของมาร์คเอท ของมาร์คเอทเราสั่งของมาร์คเอทมาใส่ครับ เพราะเครื่องมันคือกันกับมาร์คเอท ตัวนี้สิเป็นของอั่น โดมิเนเตอร์ครับ ก็มีส่วนมีส่วนคือกันเลยครับบ่แม่นคล้ายกันคือกันเลยแต่ว่า ตัวนี้จักมันนั่นตั้งไว้ แต่เรียนใหม่มันก็ประมาณสองพัน สองพันสองร้อยรอบครับอยู่ในอันนั้นนั่นเรียนใหม่มันที่มีขีดสีเขียว แต่ว่าตัว มันต้องประมาณสูสีกันครับนี่ <laughs> คำนวณ คำนวณโดยวิศวะบ้านนอกครับนี่ เอา มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ไปซั้นล่ะ นี่ล่ะครับเร่ง ใส่ดินแล้วเร่งขึ้นบ่บ่ขึ้นครับ สาเหตุ สาเหตุก็คร่าวๆแล้วครับนี่ ไปเฮ็ดหม้องหั้นล่ะสีไคๆแหน่ขึ้นมาจักหน่อย เป็นเซ็นเซอร์ วัดรอบเครื่องครับอยู่ ติดกับไฟวินครับ เอาติดกับไพวิน ควรปกติ น้ำมันเครื่องปกติ รถเป่าแลนปกติ รถหนักใส่หินแล้วบืนบืนแล่นบ่ได้เลยครับ ใส่ดินเข้าไปแล้วมีแต่สิดับอย่างเดียว เอานี่แหละครับ บอกประสบการณ์ครับ เฮาก็กำลังพ้อคือกัน เอฟ ซี ผู้ใดอ่าติดปัญหาครับเรื่องเครื่องยนต์บ่เป็นหยัง พอสิว่าเป็นแต่น้ำหัวทรงหัวฉีดอิหยังละหลายๆอย่างกะเอาประสบการณ์ของเฮาครับตัวนี้หาแชร์ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันครับเล็งบ่ออกเด้อครับเด้อรถเป่านี่แล่นดีปกติครับแล่นออกธรรมดา แต่ว่าใส่หินเข้าไปแล้วบืนบ่ออกบ่ได้ครับบ่มีกำลังครับ ทางเรียบๆก็ออกออกตัวได้ครับ แต่ว่าหัดหัดบืนซะหน่อยซำนึงนี่บ่ได้ครับบ่มีกำลังเลย นี่แหละครับ อ่า คือหน้าจอบ่โซครับบ่โซบ่มีหยังเฮาก็เลยมาถอดไล่ทีละตัวครับเซตไปเบิ่งมันเป็นน้ำวัดรอบนี่บ่ว่าซั่นก็เลยเซตเบิ่งครับ มันมีห้อยบุ่มๆนะ <laughs> เอาเอาอันเดี๋ยวมือเปลี่ยน อ่าเฮาสิเอามาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ เพราะว่าสั่งศูนย์เฮาสั่งของอัน ศูนย์อริยะครับ เป็นเครื่องวัดรอบของ Mark แปดครับ เจ โอ ห้า อี ที เอ ครับ มาใส่ครับ จากมันสิได้กันบ่ได้กันครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องฮีโน่คือกันเอาผู้ใดกด ผู้ใดอันเลื่อนมาพ้อกะ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม ขอบบุญขอบคุณครับล่วงหน้าครับ เสียสละเวลาหน่อยนิดมาเบิ่งช่องของเฮาช่องเล็กน้อยๆ <laughs> ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ติดตามใหม่ก็ได้เอาฟังสองสามมื้อผู้ติดตามหลายครับ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงเงินแสนจะได้ขาดบ้านเงินล้านจะได้ขาดกระเป๋าครับ จากกันไปครับกับ เอส เอ็ม เบิร์กอ่าโมเมนต์เบิร์กครับขุดต่ออยู่ค่าครับ นี่ครับเฮาสิถมที่หม้องนี้ครับนี่ใส่ดินในพื้นที่นี่ล่ะเอามืออื่นยังเบิ่งใหม่ครับบาดนี้อยู่ดีมีแฮงครับแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนครับสำบายดีครับผม